เอ๊ะก็นัดกันไว้ที่นี่อย่าได้บ่มาเนี่ย
พี่หนาน
ป้าฝ้ายนึกว่ามาบัดได้แล้ว
มาเลย
ฮะ
มาได้ก้าน้องก็ต้องหาพี่หนานตายเนี่ย
มาได้กะโอ้ ย จุผัวว่าจะได้ถึงมาหาอายทุกวัน ในยามเฮานัดเจอกันจุผัวที่บ้านน้องว่าจะได้ เอาซอบังหน้าหรือว่าเอางานบังใจ หากบ่เอ็นดูผัวไฟ ก็เอ็นดูอายแน่เด้อ
อื มหนานไปอ้วน
ไฟเหย
เจ้า
ไอ้หนานกึดพอแล้ว
พี่เหงา
เต้าที่เราทำกันอยู่เนี่ยไอ้หนานว่ามันบดี ไอ้หนานเลยนัดไฟมาจะมาบอกว่าที่เราอยู่กันเนี่ยมันผิดศีลธรรม
อืม
ข้อสามปาณาติปาตาเวรมณี อัตหิอัตโนนาโถ
การสูบบุหรี่ขี้โยเป็นอันตรายต่อร่างกายมันบดีนะพี่หนานเนอะ
แม่น แม่นละ เราสิ้นสุดกันเพียงเท่านี้เนาะ
แต่พี่หนาน
ลาก่อน ไฟจ๋า จุผัวว่าจะได้ ถึงมาหาอายทุกวัน ในยามเฮานัดเจอกัน
โอ้พี่หนาน
จุผัวที่
พี่หนานเฮ้ยยังเป็นคนเก่งอันน่ะเฮ้ยอีหนานมานี่อีหนาน โอ้ พี่หนาน